สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่ามายเลิฟด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิปนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และก็คนไทยทุกคนด้วยนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ วันนี้กลับจากทำงานเนาะนะคะ ลงคลิปไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เลยมาเปิดคอมดูข่าว ก่อนจะไปทำงานอีกรอบนะคะ ก็พอดีเห็นข่าวจากสื่อหลายๆช่องทางเลยนะคะ เอาสื่อที่กกอกก็คือผู้สูญเสียนี่แหละค่ะ เอาไปลงเกี่ยวกับการเลิกรากับสามีตัวเองที่ออกมานั่งไลฟ์สด แล้วก็พูดถึงเรื่องครอบครัวของตัวเองออกสื่อนี่แหละเนาะนะคะ ก็คือหลายๆสื่อนี่แหละค่ะ เอาไปลงเนาะ มายเลิฟเจเจก็เลยมานึกถึงคำสาบานของลุงนะคะ คำสาบานของลุงที่เคยสาบานร่วมกันไว้นั่นแหละค่ะ ในวันที่สาบานที่ถ้ำภูผาแอกนั่นแหละค่ะเนาะ ทุกคนคงจำคำสาบานของลุงได้เนาะ หากเขาไม่มีส่วนรู้เห็นในการจากไปของน้อง ขอให้ชีวิตครอบครัวเขาเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ครอบครัวก็ให้นะคะ เจริญเจริญ หากนะคะ เขาทำก็ขอให้มีอันเป็นไปนะคะ ชิบหายวายป่วงไปทั้งครอบครัวนั่นแหละค่ะ หรือถ้าใครมีส่วนรู้เห็นในการจากไปของน้อง ก็ขอให้ชีวิตครอบครัววิบัติชิบหายนะคะ ตายโหงตายห่าไปตามๆกัน นี่คือคำสาบานของลุงที่เราได้ฟังมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะทุกคนเนาะนะคะ แม้จะปิดบังมาปีเป็นปีที่ผู้สูญเสียเป็นคนพูดนั่นแหละค่ะ ว่าสามีมีคนใหม่ ก็ปีหนึ่งแล้วประมาณนี้นะคะ เกือบปีหรือปีกว่าๆนี่แหละ มายเลิฟเจลืมแล้ว เมื่อกี้ดูรอบเดียวเองเนาะ ก็เลยเอามาเปิดเผยในวันนี้แล้วว่าทนในการกระทำของสามีมาเป็นปีเนาะนะคะ ก็ขอให้สามีพูดความจริงนั่นแหละค่ะเนาะ ว่าทำอะไรไว้กับครอบครัว คือตัวเองไม่ได้เป็นคนที่จะนอกใจสามีก่อนนะคะ แล้วก็เลยให้สามีออกมายอมรับ เราก็เลยได้เห็นคลิปที่ผู้เป็นสามีออกมานะคะ เมื่อเช้ามายเลิฟเจไปดูแล้วล่ะ คนที่เป็นสามีที่ออกมานะคะ ยอมรับว่าตัวเองผิดขอโอกาส คือมายเลิฟเจได้ดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ อันคลิปที่สามีออกมาพูดเนาะ แต่มายเลิฟเจก็ไม่คิดว่าเขาจะทะเลาะกันจริง ก็คิดแค่ว่าเขาอาจจะแยกกันทำคอนเทนต์นะคะ แยกกันทำคอนเทนต์แล้วก็แยกกันทำงาน นะคะ หน้าที่ใครหน้าที่มัน มายเลิฟเจเจ ก็คิดประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะว่าคนในครอบครัวบางทีเขาอาจจะปรับความเข้าใจกันได้ มายเลิฟเจเจ ก็คิดแค่นี้ก็เลยไม่ได้เอาเรื่องนี้มาพูดเนาะ แต่ว่าได้ไปฟังทั้งผู้เป็นนะคะสูญเสียหรือคนเป็นพ่อน้องนั่นแหละออกมาพูดออกมาขอโทษออกมาระบายว่าเป็นเพราะตัวเองนั่นแหละที่ทำก็คือว่าน้องแม่ของน้องพูดถูกทุกอย่างอะไรประมาณนี้เนาะที่มายเลิฟเจเจไปฟังเมื่อวานเนาะ นั่นแหละค่ะ เราก็เลยมาคิดถึงคำสาบานของลุงเนาะเขาปิดกันมาปีกว่าก่อนที่จะมีคำตัดสิน จากศาลในคดีของลุงด้วยซ้ำไป คือครอบครัวมีปัญหากันเนาะ มายเลิฟเจเจถึงพูดในคลิปก่อนนู้นนะคะว่า เอ๊ะทำไมในเมื่อบอกว่าซื้อของซื้ออาหารเนี่ยมาเยอะแยะเนี่ย แต่กลับจะไปกินกับคนอื่น ทำไมไม่หิ้วอาหารที่ตัวเองซื้อมาอาหารดีๆอ่ะซื้อมาแล้วมากินกับครอบครัวตัวเองหรือ เรียกพ่อแม่มากินตอนนั้นที่มายเลิฟเจเจทำคลิปไปนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เป็นแค่ คำสงสัยของเรานี่แหละว่า ทำไมจึงจะไปนั่งกินกับอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่สามีตัวเองน่ะนะคะแต่เป็นอีกครอบครัวหนึ่งน่ะที่เขาเอ่ยปากเอ่ยชื่อออกมาให้เราได้ยินนั่นแหละว่าเขาจะไปนั่งกินข้าวกับคนคนนั้น นะคะแต่ก็เปลี่ยนใจ หิ้วกับข้าวกลับมานั่งกินกับพ่อแม่เนี่ยมาเอามาฝากพ่อแม่ในวันที่น้องชายออกมาแชร์บางสิ่งบางอย่างนี่แหละค่ะเนาะเราจึงได้ยินฟังที่เขาพูดออกมาพูดนี่แหละค่ะเนาะนี่แหละค่ะคือคุณจะปิดบังอะไรนะคะปิดบังยังไงนะ เมื่อมันมีคำสาบานจากคนที่เขาไม่ได้กระทำสิ่งผิดเนี่ย มายเลิฟเจเจเชื่อในสิ่งนั้นว่าคำสาบานหรือ คำสาปแช่งไปในตัวของเขานะคะใครจะบอกว่าไม่สาปแช่งก็แล้วแต่แต่ มายเลิฟเจเจเชื่อในคำนั้นเพราะว่าในคำสาบานของลุงมันมีคำสาปแช่งไปในตัว เมื่อเขาไม่ได้ทำและถ้าใครทำเนี่ยคือการสาปแช่งที่เกิดขึ้นในคำพูดในคำสาบานในวันนั้น มันจึงย้อนมาให้เราเห็นว่านี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ เกิดขึ้นในครอบครัวเขาและ มายเลิฟเจเจ ก็เคยพูดให้หนุ่มจินตนาการให้ระวังคำพูดของตัวเอง ว่าอย่าพูดไรนะคะที่มันจะทำให้ตัวเองเข้าข้อกฎหมายเพราะจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีในการที่ คำพูดของตัวเองนี่แหละแล้วนะคะในคลิป ผู้เป็นแม่ที่พูดออกมายอมรับว่าครอบครัวแตกแยกนะ แล้วก็สำหรับน้องชายก็ จะฟ้องร้องดำเนินคดีในสิ่งนั้นซึ่งเราได้ยินจากปากผู้เป็น นะคะสูญเสียนี่แหละออกมาพูดกันใช่ไหมคะนั่นคือวิบากกรรมของคนในครอบครัวของเขาแม้แต่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เห็นไหมคะทุกข์ใจทุกวันนี้เพราะครอบครัวแตกแยกนะคะไม่ได้มีความสุขเหมือนสมัยก่อนที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะนั่นเพราะคำว่าทุกคนรู้เห็นอะไรบางอย่างแต่ไม่พูดความจริงแต่กลับโยนสิ่งที่ตัวเองรู้เห็นกันทุกอย่างน่ะในครอบครัวตัวเองผลักไปให้ครอบครัวซึ่งเป็นลุงกับป้ารับผิดชอบอยู่คนเดียว มันจึงมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในครอบครัวของเขาเพราะคำสาบานนั่นแหละ มายเลิฟเจเจ เชื่ออย่างนี้นะคะทุกคนใครไม่เชื่อไม่เป็นไรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในสิ่งที่ มายเลิฟเจเจ พูดนะคะ เพราะเรามองข่าวมาตั้งแต่ต้น ติดตามมาตั้งแต่ต้น มายเลิฟจึงเชื่อว่าถ้าคนที่เขาบริสุทธิ์ไม่คิดทำสิ่งใดในการถูกกล่าวหาใดๆทั้งสิ้น ไม่มีส่วนรู้เห็นเนี่ย คำสาบานมันจะแรง มายเลิฟเจเจถึงบอกเสมอไงคะ มันมีเวรกรรมคำสาบานคำสาปแช่งเนี่ยมันจริง มายเลิฟเจพูดเสมอ เพราะว่ามายเลิฟเจเจอนกที่มายเลิฟเจเจเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะ เราทำอะไรกับนกน่ะ นกมันบินรอบแล้วมันก็ด่าเราคำด่าของมันมันมีคำสาปแช่งอยู่ในนั้น มายเลิฟเจเจเจอมาหมดนะคะอู้ นะคะ ชีวิตมายเลิฟเจเจนะคะ ผ่านการนะคะ ตายมาหลายรอบมากนะคะ จนมาได้ทุกวันนี้นะคะมายเลิฟเจเจเชื่อว่านะคะ เทวดาคุ้มครองมายเลิฟเจเจหรือบุญเก่าอาจจะมีหนุนนำให้เราอยู่รอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้นะคะมายเลิฟเจเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เทวดาที่คุ้มครองตัวเรานั่นแหละค่ะเมื่อเราโตขึ้นมาแล้วเราไม่คิดที่จะทำสิ่งนั้น เหมือนที่อดีตเราทำเนี่ย เรากลับมาทำสิ่งดีๆคิดดีทำดี สิ่งดีๆมันก็จะผ่านเข้ามาในชีวิตเรามายเลิฟเจเลยเชื่อสิ่งนั้นมากคำสาบานคำสาปแช่งเวรกรรมบาปบุญคุณโทษเราทำสิ่งใดไว้เราจะได้รับผล ของการกระทำของเรานะคะอย่าไปโทษคนอื่นว่าเพราะคนอื่นทำให้เราเป็นอย่างนี้ตัวเรานั่นแหละค่ะที่ทำสิ่งเหล่านั้นมาก่อนแล้วมันจึงกลับมาย้อนเห็นผล จะช้าหรือเร็วกรรมนั้นมันจะตามทันในวันที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่แหละค่ะเราจะได้เห็นผลกรรมนั้น มายเลิฟเจเจถึงบอกว่าอยากให้ทุกคนหมั่นทำความดีค่ะใครไม่เชื่อมายเลิฟเจเจไม่เป็นไรเนาะนะคะอันนี้คือมายเลิฟเจเจเอา ชีวิตนะคะประสบการณ์ของมายเลิฟเจเจมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วเพราะว่ามายเลิฟเจเจไม่ชอบการโกหกไม่ชอบการที่จะเอาข้อมูลบางอย่างมาบิดเบือนเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ในสิ่งที่ตัวเองบิดเบือนข้อมูลหรือการกระทำที่ตัวเองหวังผลสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วโยนสิ่งที่ เขาเหล่านั้นไม่ได้ทำไปให้คนที่เขาไม่ได้ทำสิ่งนั้นเพื่อตัวเองจะได้รับผลประโยชน์คำโกหกเหมือนกันนะคะเมื่อเราโกหกมาตั้งแต่ต้นมีหรือคนเรามันจะไม่โกหกต่อไปเพราะคำว่าโกหก เพื่อเอาตัวเองรอด โกหก เมื่อรู้ว่าโกหกแล้วตัวเองรอดก็จะโกหกอยู่ซ้ำซากสำหรับคนที่นิยมโกหกนั่นแหละค่ะ นะคะแก้ไม่หายหรอกค่ะเมื่อเคยโกหกแล้วก็จะโกหกซ้ำซากอย่างนั้นเลยค่ะ สิ่งนี้ มายเลิฟเจก็เลยเอามาเล่าเนาะวันนี้ได้ไปฟังข่าวมานะคะก็พูดประมาณนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว มายเลิฟเจทำกับข้าวแล้วตอนนี้ก็เปิดคลิปของคุณแมวทิ้งไว้ค่ะฟังไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยก็เลยหันมาทำคลิปก่อนรอก่อนนะคะก็เป็นกำลังใจเห็นคุณแมวอุ้มหลานนะคะน่ารักมากน่ารักน่าชังนะคะเนาะนะคะก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะเป็นเด็กดีของตาของยายเนาะนะคะ ของยายนี่แหละก็เป็นยายเลี้ยงหลานแล้วเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เห็นนะคะเห็น ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละที่ไลฟ์สดนะคะ ก็เข้าไปดูก็เห็นคุณแมวอุ้มหลานอยู่เนาะก็นะคะน่ารักน่าชังก็ขอให้เป็นเด็กดีแข็งแรงแข็งแรงว่านอนสอนง่ายแล้วกันเป็นเด็กดีของสังคมในอนาคตข้างหน้าเมื่อโตขึ้นเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ เรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝาก FC ลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีอย.รับรองคุณภาพนะคะ ทุกผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาค้าขายนั่นแหละค่ะเนาะกำลังใจให้กันและกันไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สด โดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือแรงกำลังใจเราส่งถึงลุงป้าแล้วนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนด้วยให้มายเลิฟเจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ